สวัสดีนะคะ สวัสดี FC พอตอของลุงพลป้าแตนทุกคนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับลุงพลนะคะ วันนี้ออกมาแถลงข่าวแบบ สุดยอดนะคะ เป็นพระเอก นะคะ พระเอกที่สุดเลยนะคะ ลุงเราเนี่ย ไม่ว่าจะ เกิดเรื่องอะไรขึ้นนะคะ ลุงพลก็พูดในสิ่งดีๆตลอดนะคะ ไม่เคยให้ร้ายกับใคร ไม่เคยให้ร้ายกับคนอื่น การพูดก็มีหลักการในการพูดดีสปะคนบางคนนะคะ การพูดน่ะหลักการก็ไม่มีนะคะ มันสมองก็ไม่มีอย่างเช่นนะคะ ไอ้หัวล้านน่ะ นะคะ แล้วก็ไอ้หน้ากระรอยหมอยอีรูหลวมนะคะ เหมือนกันนะคะ พวกนี้การศึกษาสูงแต่ไม่มีสมองนะคะ วันนี้นะคะจะมา จัดการไอ้หน้ากระรอยหมอยนะคะ ไอ้หน้ากระรอยหมอยเอาอีกแล้วนะคะ นะไอ้หน้ากระรอยหมอยสงสัยจะเป็นผัวนางยานนะคะ เป็นผัวนางยานเพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลามันพูดอะไรเงี้ย มันจะพูดแบบ แบบเหมือนอียานน่ะนะคะ เพราะว่าผัวเมียคู่นี้มันเลียนแบบกัน จริงๆนะคะ FC มันบอกว่าอะไรนะ ตอนนี้นะคะ ลุงเนี่ยเอาเงิน FC นะมาซื้อที่ตรงเขาเหลียงซาง เสร็จแล้วเนี่ยสถานที่นั้นน่ะก็เป็นสถานที่สลัมนะคะ ตอนนี้นะเมื่อก่อนก็สวยงามนะ แต่ตอนนี้สถานที่ตรงนี้กลายเป็นสลัมไปเสียแล้ว สลัม สลัมแปะสลัมเตี่ยมึงอะสินะหน้ากระรอยหมอย กูถามหน่อยสินะ ว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นสลัมอะไร กูถามมึงแน่ ไอ้หน้ากระรอยหมอย ฮะมึงไปว่านะคะจำปาดงเนี่ยที่มีองค์ปู่ปาริจิตเนี่ยเป็นสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะ มึงว่าสถานที่สลัมมึงว่าตรงนั้นเป็นสลัม ฮะ กูว่าสถานที่บ้านมึงนั่นแหละ ยิ่งกว่าขยะสังคมอีก นะกูจะบอกให้ นะกูถามหน่อยสิเขาสลัมตรงไหน โถเอ้ย ทุยนะ มีบ้านพักให้เช่าก็มีนะคะ มีทั้งร้านกาแฟให้กินด้วยนะคะ มีร้านอะไรอ่ะ เสื้อผ้าก็มี มีทุกอย่างนะคะ FC มีไปกราบสักการะ มีทั้งดอกไม้ สวยงาม แต่ไปบอกว่าตรงนั้นสถานที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นสลัมซะแล้วนะคะ ปากมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวจริง ๆนะคะ วันวันนี้ออกมานั่งรื้อฟื้นแต่เรื่องเก่าๆนะคะ ว่าลุงติดการพนันอย่างนั้นอย่างนี้ คือตัวเองเนี่ยไม่เคยมองตัวเองนะคะ เอาเรื่องเก่าๆมาเล่าใหม่นะคะหมดปัญญาเล่นแล้วเนาะไอ้หน้ากระหร่อยหมอยต่ำพันโอ้ยของกูอ่ะมันต่ำพันอยู่แล้วนะกูไม่ได้สนหรอก แต่ของมึงมันเปิดรายได้ไง มึงตอนนี้ก็คือต่ำพันแล้วเนี่ย มึงอายบ้างไหมไอ้หน้ากระหร่อยหมอย นี่แหละเขาว่าคนที่ทำความชั่วนะ มักจะลงอ่ะลงอ่ะลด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 มึงเข้าใจปะคนที่ทำความชั่วกับองค์ปู่ปริจิตรแล้วก็ทำความชั่วกับลุงพลป้าแตนเนี่ยนะ มันก็คือว่านะ ชีวิตมันจะดับลง ทีละเล็กทีละน้อยมึงเห็นไหมเวลามึงจุดตะเกียงอะไฟมันก็จะหรี่ลงหรี่ลงหรี่ลงเหมือนมึงตอนเนี้ยตอนนี้นะคนดูมึงต่ำพันกูก็จะเรียกมึงว่าไอ้หน้ากระหลอยไอ้หน้ากระหลอยหมอยต่ำพัน นะเพราะว่ามึงอะชอบไปนั่งดูถูกเหยียดหยามลุงกับป้า นะป้าน่ะเขาไม่อยากเอาเรื่องกับมึงหรอกลุงก็ไม่อยากเอาเรื่องมึงอ่ะเพราะว่ามึงอ่ะสติสตังมันเหมือนอียาน นะขี้ฉาริษยาไร้สาระสมองไม่มีเซลล์ขนาดมึงเรียนสูงนะหน้ากระหร่อยหมอยมึงยังไม่มีความคิดเลยอ่ะอ๋ออิจฉาลุงอะสิว่าลุงเนี่ยนะไปซื้อบ้านอยู่ที่จำปาดงไปซื้อสถานที่อยู่แล้วก็มีองค์ปู่ปริจิตเนี่ยแล้วก็มี FC มาสักการะบูชามีนางรำมากราบไหว้เป็นพันๆคนโอ้ยมึงคอยดูเถอะงานนี้อลังการสงกรานต์นี้มึงคอยดูแล้วกันนะกูจะบอกให้ นะไอ้หน้ากระหร่อยหมอยไม่ต้องอิจฉาหรอกคอยดูแล้วกันว่าสถานที่ตรงนี้จะเป็นที่สลัมหรือว่าเป็นที่แห่ง มิตรภาพที่ดีแล้วก็มีความสุขแล้วก็มีสนุกสนานด้วยนะหน้ากระหร่อยหมอยอย่าอิจฉาสินะจริงๆมึงต้องให้กำลังใจพี่สาวของมึงนะอย่างเช่นป้าแตนแล้วก็ให้กำลังใจพี่เขยของมึงด้วยมันจะได้มีสิ่งดีๆไหลเข้ามาหามึงไงไม่ใช่ว่าโอ๊ยชีวิตมึงเนี่ยดับลงดับลงดับลงเหมือนเทียนไขอะเทียนไขพอจุดเข้าไปแล้วมันจะสว่างเนาะเวลามันใกล้จะหมดแล้วมันก็จะดับไงเพราะว่าอะไรรู้ไหมก็เพราะว่าปากมึงไงหน้ากระหลอยหมอยได้ยินกูบอหูบอฮะได้ยินบอนะและสถานที่ตรงนั้นเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่สถานที่สลัม นะกูว่ามึงนั่นแหละสลัมสถานที่บ้านมึงอะสลัม มีงัวนะมีอะไรหลายๆอย่างที่อยู่บริเวณบ้านมึงน่ะ ฮะมันน่าจะเป็นสลัมมันไม่เหมือนบอกบ้านป้าหรอกเปรียบเทียบกันได้นะคะ FC ค่ะบ้านป้านะมีทั้งปลูกต้นไม้มีทิวทัศน์มีองค์ปู่ปาริจิตมี FC มาสักการะบูชาเป็นยังไงล่ะอีรูหลวมเป็นยังไงหน้ากระหร่อยหมอยเป็นยังไงล่ะไอ้เงือบสักกูถามหน่อยนะ อิจฉาก็ลงไปในลำไส้เลยสิพวกมึงอะนะลุงทำดีทุกวันนี้ลุงยิ่งดังยิ่งดังอิจฉาไหมหน้ากระหร่อยหมอยลุงได้ออกทีวีลุง ได้ออกข่าวทุกช่องเลย ฮะอิจฉา อิจฉาก็มานะคะไม่เหมือนพวกมึงหรอกนะแล้วฝากถึงอีรูหลวมอีกตัวนึงเมียมึงด้วยนะหน้ากระหลอยหมอยนะเวลาก่อนที่จะว่าคนอื่นดูหนังหน้าตัวเองด้วยนะจ๊ะนะดูหนังหน้าตัวเองด้วยนะอีรูหลวมว่าหน้าตามึงเป็นยังไง นะ ไม่ต้องไปว่าคนอื่นเขาหรอกไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆมึงก็ปล่อยวางบ้างเถอะรู้หลวมนะพวกมึงมันไปกันหมดแล้วนะแล้วก็ไอ้หัวไม่มีขนมึงก็ไม่ต้องไปท้าทนายอุทัยแล้วก็นะฝันกะเลียมเขาหรอกฝันกะเลียมเนี่ยความรู้เขาดีกับมึงอีกนะทนายนงกับทนายนบเนี่ยเขามีความคิดดีกับมึงอีกมึงไม่ต้องไปว่าเขาหรอกแล้วก็ไม่ต้องชวนเขาไปด้วยนะเขาไม่ไปกับพวกมึงหรอกนะไอ้หน้า ไอ้หน้าหมอยทุกตัวเลยเนี่ยที่เอ่ยขึ้นมาเนี่ยนะคะนะไอ้เงิบศักนะทนายอุทัยทนายนงแล้วก็ทนายนบไม่ต้องไปเสือกกับเขาหรอกมึงก็อยู่ส่วนของมึงเขาจะไป สอนคดีความให้ใครหรือจะไปสอนอะไรใครมันก็ไม่ได้เป็นดักอะไรมึงอะนะเงิบศักนะเอาตัวเองให้รอดก่อนนะ อย่าไปเสือกเรื่องคนอื่นเขามากเลย นะแล้วก็ไอ้หน้ากระหรอยหมอยอีกตัวนึงนะมึงไปว่าป้าเนี่ยนะสถานที่ตรงนั้นเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มึงไปว่าสถานที่สลัมเนี่ยระวังปากมึงจะมีสีกูจะบอกให้ไอ้หน้ากระหรอยหมอย เงืดหลายนะคะ FC